สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าไปไหว้พญานาคนะคะ ตอนนี้พญานาค fever มาก เพราะว่า ตอนนี้ทุกที่เกือบทุกวัดอะคือปกติคือทุกวัดก็จะมีพญานาคอยู่แล้วส่วนมากจะเป็นอยู่ที่โบสถ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้พญานาคจะเป็นอะไรที่ fever มาก เพราะเป็นยุคของพญานาคจริงๆนะคะ ก็ วัดแต่ละวัดทุกที่ก็เริ่มจะมีพญานาค เริ่มจะสร้างพญานาควังพญานาคก็จะมีเยอะมากตอนนี้นะคะ และวัดไหนที่มีพญานาคก็จะมีคนเยอะ เพราะว่าคนตอนนี้คนศรัทธามากนะคะ เราก็จะไปไหว้พญานาคกัน การไหว้พญานาคคือไปไหว้ขอพรขอความร่ำรวย เพราะว่าพญานาคคือเป็นตัวแทน ของเป็น เขาเหมือนว่าเป็น ตามนิเทพตามนิยายหรือตามพงศาวดารขึ้นมานะเขาบอกว่าพญานาคคือจะเป็นสัตว์ ที่ มีความผูกพันกับพุทธศาสนา แล้วก็พญานาคก็คือมีคนมีความเชื่อว่าพญานาคคือเป็นตัวแทนของ ทรัพย์สมบัติความร่ำรวยพญานาคจะเฝ้าสมบัตินะคะ จะเป็นเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูส่วนมากจะดังจากภาคอีสานนี่คือจะมีความเชื่อมากนะคะ ภาคเหนือก็จะมีบ้างอาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าภาคอีสานนี่เยอะมากนะคะภาคอีสานที่มีชื่อเสียงจริงๆก็คืออย่าง คำชะโนดนะคะ ลงพื้นนะคะคำชะโนดใช่ไหมคำชะโนดเสร็จคำชะโนดตอนนั้นนะคือบูมมากปีนึงก็ไปไหว้มานะคะ ไปตอนนั้นคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ คือไปแรกๆเขาก็ยังไม่เยอะนะคะ เราก็ไปเพื่อไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ตอนนี้คือที่กำลังบูม แล้วก็ ยิ่งใหญ่จริงคือถ้ำพญานาคที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เป็น ที่ไหว้พญานาคที่คนไปนับถือคือเป็นที่แห่งใหม่นะคะ คือสวยมากคือก็ มีหินอะไรเงี้ยมีก้อนหินมีภูเขาอะไรมีเป็นหิน เป็นรูปเป็นเกล็ดพญานาคอะไรเงี้ยเป็นตัวพญานาคอะไรเงี้ยตามแต่คนแต่ จะ ตามแต่คนจะอะไรนะ คิดเอาอะไรประมาณนี้จินตนาการนะคะ เราจะไปไหว้พญานาคเราจะไปโบเบเบหน้าผีไปกันไม่ได้เราก็ต้องสวยแต่งตัวให้ดูสวยให้เป็นที่สะดุดตาพญานาคจะได้มองเห็นเราเป็น ที่แรกๆเป็นคนแรกๆฉะนั้นเราเวลาขอพรเราก็จะได้ขอพรว่าท่านคะเมตตาฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้อยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้แก้วแหวนเงินทอง นะคะ เพราะว่าคนอีสานเชื่อว่าในน้ำโขงก็จะมีพญานาคแม้ทุกวันนี้คนก็ยังเชื่อแล้วก็จะมีคลื่นมีอะไรต่างที่เป็นเหมือนพญานาคเขาก็จะเชื่อคือพญานาคแล้วก็ตื่นเช้ามาอะไรเงี้ย รถจอดหน้าบ้านก็จะมีรอยเหมือนพญานาคขึ้นคนก็จะเชื่อพญานาคอะไรเงี้ยคนก็จะเชื่อเป็นความเชื่อนะคะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะตอนนี้คืออย่างที่อุบลนะมีวัดหนึ่งที่อุบล พญานาคสวยนะคะที่อย่างที่ไปเคยไปแล้วสุดก็คือที่ถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์ นครนายกสวยมากนะคะ พญานาคที่คนกราบไหว้คือเป็นพญานาคที่บำเพ็ญตนนะคะเป็นพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริงแต่พญานาคที่บำเพ็ญตนจน เป็นแค่อะไรนะก็เหมือนเป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีศีลมีธรรมแล้วคือจะเหมือนอาจจะเป็น ที่เจริญแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยได้เป็น มีหน้าที่มาเฝ้าสมบัติอะไรประมาณนี้ค่ะจะได้มีหน้าที่มาเฝ้าสมบัติก็เป็นพญานาคที่มีคุณธรรมค่ะไม่ใช่พญานาคที่จะไปกัดใครทำร้ายใครอะไรเงี้ย ก็จะกลายเป็นเทพไปประมาณนี้เนาะครับเหมือนปู่ศรีสุโธพระเยซูปฏิมาในคนจะนิยมกราบไหว้นับถือมากนะคะวันนี้ จะมาใช้นี่นะคะเล็บร่อนนะคะ แป้งก็จะเป็นสีเนื้อนะคะถ้าเทใส่ตรงนี้นะคะเพราะว่าความง่ายแล้วก็ แป้งเขาจะมีความละเอียดน้อยกว่าของ Cover Mark นะแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ใครใช้ได้ก็ลองใช้ดูนะคะเดี๋ยวเราลง shading ก่อนนะคะ ฉะนั้นใครมีความเชื่อทางพญานาคก็ไปนะคะ อย่างที่วัดเจ้าอามก็มีนะคะหมอพีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นบ่อน้ำมนต์เก่า ที่ไปมาก็บอกว่าเป็นบ่อน้ำที่อยู่ใกล้คลองค่ะแต่ก็ คือเขาตอนแรกเขาจะถม แล้วก็สูบน้ำออกสูบยังไงน้ำก็ไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นที่ลุ่มเนาะ น้ำอาจจะเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยอ๋อก็เลยสืบมาอ๋อเป็นนี้เป็นที่เป็นน้ำมนต์เป็นบ่อน้ำมนต์ใครไปก็ไปเอาน้ำมนต์มาดื่มกินได้นะคะแต่เวลาจะทานก็แนะนำว่าให้ต้มก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะน้ำมนต์นะเพราะว่ามันมีสารปนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครจะทานก็ แนะนำว่าให้ต้มก่อนแล้วก็ แต่ถ้าใครไม่อยากทานก็ใช้อาบแล้วก็พรมตัวอะไรเงี้ยผสมน้ำอาบอะไรเงี้ยจะดีนะคะ พูดถึงน้ำมนต์ก็ไม่ได้อาบน้ำมนต์มานานแล้วเนี่ย ลืม ลง shading เกลี่ยทั่วหน้านะคะ อย่างหูเนี่ยอย่างที่ คำชะโนดเนี่ยคือคนดังๆดารานี่ไปเยอะมากขอพรแล้วก็ได้ก็ไปแก้บนกันเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนก็ว่าใครไม่ได้นะคะฉะนั้นก็ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปใครเชื่อก็ไป หรือใครอยากไปสัมผัสอยากไปทดลองก็อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ แต่ตอนนี้คือบึงกาฬอยากไปมากเลยสวยมากแต่ว่าเหมือนเขาว่า จำกัดคนเข้าไปเพราะว่าเคยรอบนี้เคยปล่อยให้เข้าแบบไป private แล้วก็คือไปทำลาย หินตามผาอะไรที่มันเป็นรูปเกล็ดอะไรเงี้ยคนก็ไปทำเขียนชื่ออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ตรงนั้นเสียไป มันความสวยงามก็เริ่มจะไม่สวยแล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มเสียไปก็คือเจ้าหน้าที่ก็เลย ให้เข้าแค่ จำนวนที่เจ้าหน้าที่ดูแลได้ประมาณนี้ค่ะว่าถ้าเข้าไปเยอะเสร็จก็ดูแลไม่ไหวอะไรเงี้ยคือ คนดื้อก็มีคนดีก็มีนะ จังหวัดเยอะมากพนักงาน Shopee มาส่งของนะคะแล้วก็ ลงไฮไลท์นะคะลงเหมือนเดิม อยากได้สว่างมากก็ลงมากแต่ว่าเวลา มันกลางวันจะสว่างมากมันก็ไม่สวยนะก็จะดู มันจะดูโดดๆ จะดูเวอร์ไปแต่ถ้ากลางคืนอาจจะโดนไฟหน่อยอะไรเงี้ยก็จะสวย ไปเที่ยวเราก็แต่งอีกแบบหนึ่งนะคะแต่งไปกลางวันก็อีกแบบหนึ่งคืนก็แบบหนึ่งนะคะในช่วงคืออาจจะจัดเต็มได้แล้วก็ต้องดูที่เราไปแสงดีไหมแล้วไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เราไปไหว้พญานาคเราก็ต้องสวยแบบ พญานาค สวยมากค่ะนะเห็นไหมคะ ขาววอก ไม่ต้องกลัวว่าจะขาวนะคะเดี๋ยวเราก็ใช้ พับกดไปเหมือนเดิมนะคะ กดกดกดนะคะกดพอแค่ให้มันเกลี่ยๆพอนะคะไม่ต้องให้มันหายไปหมด ให้มันเนียนๆนวลๆให้มันไม่ให้มันเป็นก้อน เป็นก้อนมันจะไม่สวย นะคะ เสร็จแล้วนะคะเห็นไหม เดี๋ยวลงแป้งไปมันก็จะหายตัวเนี้ย นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะใช้กระดาษทิชชู่ซับนิดนึงนะเพราะเหมือนมันน่าจะมันมากกระดาษ เห็นไหมน่าจะมัน จะมันเกินไปมันจะทำให้แป้งเป็นก้อน ลูกผงก็เยอะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ มันลงแป้งเลยค่ะ ลงแป้งก็ลงเหมือนปกติทุก กดไปนะคะ นี่แป้งจะสีเหลือ ก็ใช้ได้อยู่นะราคาถูกด้วย เรฟลอน นะคะเสร็จแล้วนิดเดียวเองเราใช้ไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวเองจริงแป้ง หูก็ต้องทานะคะ เสร็จแล้วแล้วก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ เขียนคิ้วใครไม่อยากเขียนก็ไปสักถาวรได้นะคะแต่ว่าการสักถาวรมันจะทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนทรงคิ้วได้ แต่เราสามารถ สักคิ้วให้สองข้างค่อนข้างจะเท่ากันแต่สักยังไงก็ไม่เท่ากันหรอกค่ะเพราะว่ารูปหน้าเราสองข้างยังไงก็ไม่เท่ากัน ฉะนั้นคนที่จะไปสักคิ้วแล้วคิดว่าเท่ากันนะเลิกฝันนะคะเพราะว่า ยังไงมันก็ไม่เท่ากันเพราะว่าหน้าสองเราสองฝั่งเราไม่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้แปรงปัดนะคะแปรงปัด เขียนคิ้วพยายามให้มีขนคิ้วเก่าอยู่ดีอย่าไปเปลี่ยนทรงคิ้วเลยมันไม่โอเคนะจริงๆอ่ะ แต่บางคนอยากเปลี่ยนหน้าอยากให้หน้าเปลี่ยนจะเปลี่ยนแล้วก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าการหรือใครจะไปสักคิ้วเลยก็ดี มันก็จะได้ทรงคิ้วไปเลยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะก็อันนี้จะใช้มัสคาร่าปัดนะคะ มันจะดูอุยๆนิดนึง มัสคาร่าปัดขนตานี่แหละค่ะเห็นไหม มันก็จะสวยดูคิ้วมันก็จะธรรมชาติขึ้น มันก็จะเป็นเส้นๆ อันนี้หางมันไม่มีขนนะคะ มันก็จะทาไม่ได้ ก็จะได้เฉพาะโคนนิดๆเพราะว่าหางเป็นคนที่คิ้วตกคิ้วคืออยู่นี่ ฉะนั้นเราก็ต้อง ใช้วิธีที่มันกลบเกลื่อนไปนะคะแล้วก็ อยากให้คิ้วคมๆก็ใช้ แปรงค่ะปัด เขียนคิ้ว คิ้วก็จะคมขึ้นนะคะ ใช้รองพื้นนะคะ ไว้อย่างนี้แล้วค่ะเดี๋ยวมันก็จะกลืนกับผิวหน้าเองนะคะ จริงใครก็ใช้คัตตันบัตก็ได้นะคะ มันก็จะกลืนไปกับหน้าเอง มันก็จะเนียนไปเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ มาทาตากันค่ะวันนี้สีดำ สีเทา แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลดีกว่าเนาะข้าวส้มน้ำตาลดีกว่าวันนี้เนาะ เราก็ปัดสีส้มอ่อนอ่อนส้ม1ส้ม2แล้วก็น้ำตาล1น้ำตาล2แล้วก็น้ำตาล1น้ำตาล2แล้วก็สีดำนะคะ4 สี 5 สีนะคะ บ้านเราเริ่มร้อนนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็สีส้มอีกอันหนึ่งนะคะ ปัดประมาณเบ้าเกินเบ้าตามานิดนึงเกินรอยชั้นตามานิดนึงนะคะ แล้วก็เคลียร์มันเชื่อมกันสองสีแล้วก็มาสีที่สามนะคะ สีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทาแล้วก็เชื่อมประมาณปัดข้างบนนิดนึงเชื่อมกันนะคะ เราก็จะได้เนี่ยมันก็จะไล่กันแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เรามาใช้ดินสอเขียนตานิดนึง ใช้สีน้ำตาลเข้ม อยู่ไหนอะดินสอเขียนกับตาอีชันนะคะ เบาๆพอไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็ ปัดขนตาค่ะ แล้วก็มาปัดมัสคาร่ากันนะคะ ขนตาล่างไม่ค่อยมีก็จะอันนี้ยากนิดหนึ่งแต่ก็แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเยอะมากแค่นี้ก็ทำให้ตาหวานเราสวยแล้วเพราะสีตาเราแจ่มแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาปัดแก้มนิดหนึ่ง เนี่ยคิ้วยังไงมันก็ไม่เท่ากันเพราะว่าตรงนี้เราบุบ ตรงนี้เราบุบเยอะขมับเราไม่มีฉะนั้นวิธีแก้ที่อยากคิ้วเท่ากันคือต้องไปแก้ขมับให้เท่ากันก่อนใช่ไหมคะต้องไปทำขมับนะคะให้เท่ากันก่อน แก้เราไม่ต้องแดงมากหรอกเดี๋ยวมันจะเทอร์เลยนะคะก็เอาซอฟๆพอแล้วแล้วก็มาทาลิปสติกนะคะ วันนี้เป็นคนที่ชอบชาแนลมากชาแนลดูสีเนี้ยโอเคมากเลยชอบเดี๋ยวทาชาแนลอีกทีนึง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ก็แดงมากพอแล้วก็อาจจะทาอยากใครอยากได้เลื่อมๆมันก็ใช้แบบนี้นะคะเป็นลิป มัน ลิปกลอส จบ แก้มอาจจะอ่อนไปนิดนึงแล้วก็เติมได้ถ้าใครชอบ ก็ชอบเยอะๆอันนี้ก็ไม่ชอบนะคะชอบไม่ชอบเยอะชอบประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า เยอะไปเดี๋ยวมันจะดูเป็นงิ้ว เก็บรายละเอียดนิดนึง shading ไม่ หน้ายังไม่เรียวพอ จบค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็พี่ไหว้พญานาคขอพรพญานาคให้เราถูกหวยได้แล้ว เพราะว่าไม่กี่วันถูกหวยเพิ่งออกเนาะใครถูกหวยบ้างก็ไม่รู้วันนี้แต่นี้ก็ไม่ถูกนะคะแต่ฝันแม่นแต่บอกจะซื้อไม่ถูกเพราะว่าไม่ค่อยมีดวง มีดวงกับการทำงานมากกว่านะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปมาเยอะๆเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็จะได้ลงคลิปให้นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ